ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินพื้นหินนะครับบันไดหินนะครับก็ที่ซอยสุขุมวิทสัตหีบ 93 นะครับสัตหีบนะครับตัวนี้นะครับ ก็มาเรียนหน้างานนะครับในวันเสาร์นะครับ ที่ 13 นะครับ ธันวา68นะครับก็มาดูความคืบหน้านะครับของ งานเรียงหินกำแพงหินด้วยหินส้มตัวนี้นะครับ ก็จะมีพื้นชั้นพักนะครับแล้วก็ บันไดหินงานปูหินกำแพงหินกันดินนะครับก็จะมาอัปเดตนะครับหน้างานนะครับ ให้ได้รับชมจนฝางานจะเสร็จนะครับ ครับผู้ติดตั้งกำแพงหิน สวยๆบันไดหินนี่ครับก็ทีมงานช่างนุพัทยานะครับผู้ติดตั้งนะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทร 0834058515 นะครับรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆก็ต้องนึกถึงงานช่างนุพัทยานะครับงานดีงานไวงานแข็งแรง 100% ต้องช่างนุพัทยานะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ ขึ้นไปนะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการ ทำชั้นพักนะครับแล้วก็บันไดนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตหน้างานสวยๆนะครับจนฝากงานจะเสร็จนะครับ ที่ สุขุมวิทสัตหีบ 93 นะครับ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ